โจทย์เกี่ยวกับเครนเนี่ยแรงตึงกับ weight มันอยู่ในแนวเดียวกันใช่ไหมคะขึ้นลงขึ้นลงอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะหาแรงลัพธ์ได้ง่ายนะคะซึ่งเนี่ยการหาแรงลัพธ์เนี่ยมันก็สามารถที่จะ ศึกษาได้จากในหนังสือหน้าสามสิบห้าเนาะในหนังสือหน้าสามสิบห้าถ้านักเรียนที่มีหนังสือแล้วเนี่ยนักเรียนก็เปิดหน้าสามสิบห้าดูได้เลยนะคะดูหน้าสามสิบห้าได้นะคะอ่ะคราวนี้ เจ้าแรงตึงเอ้ยโทษเจ้าแรงการหาแรงลัพธ์เนี่ยในหน้าสามสิบห้าเนี่ยมันก็จะมีอยู่ด้วยกันสี่กรณีคราวนี้เรามาดูทีละกรณี นะคะเรามาดูทีละกรณี นะคะเรามาดูทีละกรณี อ่ะดูทีละกรณีเลยกรณีแรกแรงลัพธ์ทำมุมกันศูนย์องศาหรือพูดง่ายๆว่ามันไปในทิศทางเดียวกันเนี่ยอย่างนี้ก็เอา เอฟ หนึ่ง เอฟ สอง มาเป็นไงกันได้เลยคะบวกกันได้เลยขนาดของแรงลัพธ์ก็คือสามบวกด้วยห้านิวตันมีทิศไปทางอ่าเนี่ยแนวเดียวแนวเดียวกันเลยก็คือไปทางขวามือคราวนี้ถ้าเกิดแรงทำมุมหนึ่งร้อยแปดสิบองศาหนึ่งร้อยแปดสิบองศาก็คือตรงกันข้ามอะค่ะเนี่ย เอฟ หนึ่ง ไปทางซ้ายสามนิวตัน เอฟ สอง ไปทางขวาห้านิวตันมันก็เป็นไงคะ เอฟ สอง มันย่อมชนะ เอฟ หนึ่ง ดังนั้นแรงผลลัพธ์ก็คือเอามาลบกันเหมือนที่นักเรียนทำโจทย์เกี่ยวกับเครนยกของไปนะคะสองนิวตันมีทิศไปทางไหนล่ะก็ไปตามแนวแรงที่มันชนะนั่นเองแรงที่มันมากกว่าก็คือ เอฟ สอง ห้า นิวตันมากกว่านะคะก็เลยไปทางขวา คราวนี้พอมากรณีที่สามเนี่ยถ้าเกิดแรงอ่ะมันทำมุมซีต้ากันทำมุมใดๆทำมุมซีต้าองศาเนี่ยแรงลัพธ์จะหายังไงวิธีการก็คือเขาเรียกว่าใช้ทฤษฎีโคไซน์ นะคะทฤษฎีโคไซน์กล่าวไว้ว่าอย่างไรก็คือถ้ามีแรงสองแรงนะคะที่ทำมุมซีต้าองศากันนะคะนี่เป็นแรงที่หนึ่งเนาะนี่เป็นแรงที่สองนะคะซึ่งสองแรงนี้ทำมุมซีต้าองศากันวิธีการคือจะต้องเอาแรงที่สองเนี่ยมาต่อหัว ของตัวที่หนึ่งก่อนแล้วจากนั้นเราก็ทำไมคะเราก็สร้างแรงลัพธ์ใช่ไหมคะก็คือโดยการลากจากหางเนี่ยของตัวที่หนึ่งไปยังหัวของตัวที่สองนะคะแรงลัพธ์ที่ได้เนี่ยมันก็จะทำไมคะแรงลัพธ์ที่ได้มันก็จะ เอ่อต้องนำมาคำนวณหาขนาดแล้วก็ทิศทางซึ่งทิศทางเนี่ยเราก็เรียกว่ามุมแอลฟานะคะมุมแอลฟานี้จะเป็นมุมที่เวกเตอร์ผลลัพธ์เนี่ยมันกระทำกับเวกเตอร์ตัวที่หนึ่งแรงตัวที่หนึ่งนั่นเองนะคะซึ่งสูตรว่าอย่างไรสูตรก็บอกว่าขนาดของ R เนี่ยนะขนาดความยาวของเส้นสีแดงเนี่ยขนาดความยาวของเส้นสีแดงเนี่ยหาได้จาก เอฟ หนึ่ง กำลังสองคือขนาดของแรงที่หนึ่งนะคะบวกขนาดของแรงที่สองยกกำลังสองเห็นไหมคะแล้วบวกด้วยเปิดวงเล็บสองคูณ เอฟ หนึ่ง คูณ เอฟ สอง คูณด้วย cos ของมุมซีตานะคะส่วนมุมแอลฟาก็หาได้จาก นะคะอ่า arc tan เนี่ย tan ยกกำลังลบหนึ่งเรียกว่า arc tan เอฟ สอง คูณด้วย sin ซีตาหารด้วย เอฟ หนึ่ง บวกกับ เอฟ สอง คูณด้วย cos ซีตาซึ่งก็คือเราจะต้องเอา เอฟ สอง คูณกับ cos ซีตากันซะก่อนแล้วค่อยไปบวกกับ เอฟ หนึ่ง ที่อยู่ด้านหน้านะคะอันนี้เรียกว่าทฤษฎีโคไซน์ ส่วนอันที่สี่กรณีที่มีแรงหลายๆแรงมากระทำต่อวัตถุเมื่อเช้าครูขีดอะไรไว้ เยอะแยะไปหมดเลย delete ออกไปนะคะอ่ะนี่ อืมนะ ซึ่งกรณีที่มีแรงหลายแรงมากระทำต่อวัตถุเนี่ยถ้าสมมุติว่าใครเคยเรียนสายวิทย์มาก็จะเข้าใจไม่ยากนะเกี่ยวกับเรื่องของการแตกแรงนะคะเขียนแกนตั้งฉากอ้างอิงก่อนก็คือแกน x แกน y นะคะซึ่งตั้งฉากกันใช่ไหมแกน x แกน y ซึ่งตั้งฉากกันนะคะแกน x ก็คือจะเป็นแกนที่อยู่ในแนวนอนนะคะแกน y ก็จะเป็นแกนที่อยู่ในแนวตั้งนะคะถ้าแกน x ไปทางขวาเนี่ยก็เป็นบวกถ้ามาทางซ้ายก็เป็นลบ แกน y ถ้าขึ้นข้างบนก็เป็นบวกลงล่างก็เป็นลบเนาะวิธีการแตกแรงเป็นแรงย่อยเนี่ยเขาเรียกว่า เอฟ เอ็กซ์ กับ เอฟ วาย คือแรงในแนวแกน x และแรงในแนวแกน y นะคะหลักการก็คือมุมที่บอกมาเนี่ยถ้ามันกระทำกับแกนใดให้แรงในแกนนั้นน่ะแรงย่อยในแกนนั้นน่ะคูณด้วยค่า cos แรงย่อยในแกนที่เหลือก็จะเป็นคูณด้วย sin นะคะอ่ะคราวนี้ อย่างกรณีอันเนี้ยกรณีของ อ่า แรงที่ปรากฏบนหน้าจอของนักเรียนเนี่ยตอนนี้นักเรียนเห็นหน้าจอ แล้วใช่ไหมคะก็คือเออเป็นแรง นะคะห้าสิบนิวตันใช่ไหมคะห้าสิบนิวตันนักเรียนเห็นแล้วเนาะ ช่วยตอบครูหน่อย สมมุติ ได้ยินเสียงปะเออเออเห็นแล้วเนาะสมมุติไอ้เออจ้าขอบคุณมากไอ้ฝั่งซ้ายเนี่ยสมมุติว่าครูอ่ะให้เป็นอะไรครูให้เป็น
เห็นแล้วครับ
ให้เป็น เอฟ หนึ่ง เนาะครูให้เป็น เอฟ หนึ่ง นะคะครูให้เป็น เอฟ หนึ่ง ตรงเนี้ยให้เป็น เอฟ หนึ่ง เสร็จแล้วเจ้า เอฟ หนึ่ง เนี่ยห้าสิบนิวตันอย่างนี้เนี่ยเรียกว่าทำมุมหกสิบองศากับแกนนี้ แกน y นะคะเรียกว่าทำมุมหกสิบองศามากับแกน y เพราะฉะนั้นเนี่ย เอฟ หนึ่ง พอแยกมาอยู่ในแนวแกน y คือเส้นสีแดงที่ครูกำลังระบายสีอยู่เนี่ยมันก็เลยคูณด้วยอะไรคะคูณด้วย cos เอฟ หนึ่ง จึงคูณด้วย cos ส่วน แรงในแกนที่เหลือ แกนที่เหลือก็คือแกนอะไรคะ แกน เอฟ เอ็กซ์ ใช่ไหมคะ แกน เอฟ เอ็กซ์ มันก็เลยคูณด้วยอะไรคะ คูณด้วยไซน์ใช่ไหม เพราะฉะนั้นจะเห็นว่ามุม หกสิบ เนี่ยมันบอกมาเนี่ยอยู่ติดกับแกน เขาเรียกว่า เอฟ หนึ่ง ทำมุม หกสิบ องศากับแกน y มันก็เลยทำให้แรงย่อยในแกน y เนี่ยคูณด้วยค่า cos ไป คราวนี้ cos จะเป็นเท่าไหร่ก็คือกดเครื่องคิดเลข cos ของมุม หกสิบ องศาก็คือ ศูนย์จุดห้า ใช่ไหมพอมาคูณกับ ห้าสิบ ก็เลยได้ ยี่สิบห้า นิวตัน ส่วนไซน์หกสิบ เนี่ยก็คือมีค่าไอตัวเนี้ยอ่า ศูนย์จุดห้า ใช่ไหมส่วนไซน์หกสิบ มีค่า ศูนย์จุดแปดหกหก พอเอาไปคูณกับ ห้าสิบ ก็เลยได้ตรงนี้ เสร็จแล้วนะคะ เราก็มาพิจารณาไอ้ตรงเนี้ยเป็นแกนมาทางขวาใช่ไหมคะ ก็บวก x ส่วนไอ้แกนตรงเนี้ยก็มาทางซ้ายก็เป็นลบ y เอ้ยโทษบวก y ขึ้นข้างบนก็เป็นบวก y เพราะฉะนั้น เอฟ หนึ่ง เอ็กซ์ กับ เอฟ หนึ่ง วาย เนี่ยก็เลยมีค่าเป็นบวกด้วยกันทั้งคู่นะคะ คราวนี้ลองมาดูทางขวามือบ้าง ลองมาดูทางขวามือบ้าง ทางขวามือเนี่ยนะคะ บอกว่า F ตัวเนี้ยมันทำมุมกับอะไรคะ ทำมุม หกสิบ องศา แต่เป็นการทำมุมเทียบกับอะไรคะ เทียบกับแกน แกนอะไรลูกอย่างเงี้ย เรียกว่าเทียบกับแกนอะไรคะ
แกน x ครับ
เออ แกน x เนาะ เพราะฉะนั้นตรงเนี้ยก็เลยทำให้ เอฟ เอ็กซ์ ที่ครูสไลด์ไปสไลด์มาตรงเนี้ยกลายเป็นนะคะ เอฟ สอง คูณด้วยอะไรลูก cos หกสิบ ใช่ไหม เพราะมุมเนี้ยมันอยู่ติดกับแกนไหน แกนนั้นจะมีแรงย่อยคูณด้วยค่า cos ของมุมนั้นใช่ไหม เสร็จแล้วก็เลยทำให้แกนที่เหลือก็คือเจ้า เอฟ วาย เนี่ยกลายเป็นอะไร เอฟ สอง คูณด้วย sin นะคะ เช่นกันอันนี้ก็เป็นอะไรบวก x อันนี้ก็เป็นบวก y มันก็เลยมีค่าเป็นอะไร มีค่าเป็นบวก มีค่าเป็นบวก แต่ถ้าสมมุติเผอิญมันเป็นไงคะ มี เอฟ สาม เนี่ยมี เอฟ สาม อย่างเงี้ยนะ ลงมาข้างล่าง สมมุติทำมุม ยี่สิบ องศาตรงเนี้ย เออ อย่างนี้นักเรียนว่า เอฟ สาม เอ็กซ์ อะ เอฟ สาม เอ็กซ์ จะเป็นเท่าไหร่คะ เอฟ สาม คูณด้วย cos หรือคูณด้วย sin นักเรียนว่า เออ โทษ เอฟ สาม วาย เนี่ย เนี่ยลงล่างตรงเนี้ย นักเรียนว่า เอฟ สาม วาย จะคูณด้วย cos หรือ sin มุม ยี่สิบ อยู่กับแกน y ก็ต้องเป็นคูณด้วยอะไรลูก คูณด้วย cos ใช่ไหมคะ cos ยี่สิบ เสร็จแล้วเจ้า อ่า สมมุติไอ้ตรง เอฟ สาม เนี่ยมันก็จะต้องมี เอฟ สาม ในแนวแกน x ด้วยใช่ไหมคะ มี เอฟ สาม ในแนวแกน x สีเขียวๆเนี่ย เอฟ สาม เอ็กซ์ นักเรียนคิดว่า เอฟ สาม เอ็กซ์ จะเป็นเท่าไหร่ ก็เท่ากับ เอฟ สาม คูณด้วยอะไรลูก คูณด้วยไซน์ของมุม ยี่สิบ องศา คราวนี้ เอฟ สาม เอ็กซ์ เนี่ยมันไปทางขวาใช่ไหม มันก็จะมีค่าเป็นแหละบวก ส่วน เอฟ สาม วาย นักเรียนจะเห็นว่ามันลงมาข้างล่าง อันเนี้ยมันก็จะมีค่าเป็นอะไรลูก มีค่าเป็นลบนะคะ แบบนี้ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างของการแยกแรงไปในแนวแกน x แล้วก็แกน y คราวนี้แยกทำไม ก็คือเพื่อให้มันอยู่ในแนวแกนที่ตั้งฉากกัน พอหลังจากนี้เราก็เอาแรงเนี่ยมาทำไมกัน มาหาผลรวมในแต่ละแนวแกน ก็จะเหลือเพียงแรงสองแรงที่ทำไมกันตั้งฉากกัน ใช่ไหม อย่างกรณีนี้ก็จะมี เอฟ หนึ่ง เอ็กซ์ กับ F เอ้ยโทษ อ่ะ ก็จะมีผลรวมในแนวแกนก็มี เอฟ หนึ่ง เอ็กซ์ กับ เอฟ สอง เอ็กซ์ ใช่ไหมคะ เสร็จแล้วก็จะมี เอฟ หนึ่ง วาย กับ เอฟ สอง วาย ใช่ไหมคะ อ่า เพราะฉะนั้นเจ้าซิกมา เอฟ เอ็กซ์ เนี่ย อืม มันก็คืออะไร ก็คือ สี่สิบสามจุดสาม กับ ยี่สิบห้า มาบวกกันเนาะ แต่ถ้าเผอิญมันสวนทางกันต้องเอามาลบกันนะคะ ส่วนเจ้าซิกมา เอฟ วาย ก็คือผลรวมในแนวแกน y ผลรวมในแนวแกน y เนี่ยนะ มันก็จะมี อ่า เอฟ หนึ่ง วาย กับ เอฟ สอง วาย ใช่ไหมลูก อย่างนี้เป็นบวกเหมือนกันก็เอามาบวกกัน แต่ถ้าสมมุติมันสวนทางกันอีกอันขึ้นอีกอันลง ต้องเอามาทำไมกันคะ ต้องเอามาลบออกจากกันนะคะ ต้องเอามาลบออกจากกัน พอหลังจากนั้นปุ๊บ อ่า เราก็จะเหลือแค่แรงสองแรงคือ F อะไร F X กับ F Y เราก็เอามาหาขนาดและทิศทางจากทฤษฎีโคไซน์เมื่อตะกี้ ซึ่งจริงๆเนี่ยก็คืออ่าซิกมา F X ใช่ไหมคะกำลังสองบวกด้วยซิกมา F Y กำลังสองแต่จริงๆแล้วเนี่ยมันก็จะมีอะไรบวกด้วย สอง F X แล้วก็ F Y คูณด้วยอะไรคะ cos ซีตาใช่ไหมแต่เผอิญไอ้เจ้า x กับเจ้า y เนี่ยมันทำมุมอะไรกัน มุด x เนี่ย เอ่อซิกมา f x ใช่ไหมเสร็จแล้วซิกมา f y ลงล่างอ่ะซิกมา f y ลงล่าง อย่างเนี้ยก็ก็คือมันทำมุมอะไรกันคะมันทำมุมฉากกันใช่ไหมคำว่าทำมุมฉากปุ๊บเนี่ยอ่านั่นก็คือแปลว่าอะไร cos ตรงเนี้ยมันก็คือ cos อะไรลูก cos เก้าสิบ องศา ซึ่งถ้าเกิดกดเครื่องคิดเลขนะคะ กดเครื่องคิดเลขเนาะ เนี่ยเครื่องนักเรียนมีเครื่องคิดเลขอย่างนี้แล้วเนาะ ก็กดปุ่มอะไร cos ใช่ไหมคะเก้าสิบเนี่ย cos เก้าสิบ เท่ากับมันจะมีค่าเท่ากับศูนย์พอมีค่าเท่ากับศูนย์ปุ๊บเป็นไงคะไอ้ตรงเนี้ยพอเป็นศูนย์มันเอามาคูณสิ่งที่อยู่ด้านหน้ามันก็เลยเป็นไงกลายเป็นศูนย์ไปหมดเลย สูตรเนี่ยมันก็เลยเป็นไงลูกสูตรมันก็เลยเหลือแค่อะไรคะ เหลือแค่ซิกมา f x กำลังสองบวกด้วยซิกมา f y โยกกำลังสองแค่นั้นเองนะคะมีแค่นั้นเอง เนาะอ่ะคราวนี้ สูตรมันก็เลยหดสั้นลง หดสั้นลงเหลือแค่นี้ นะสูตรมันเลยหดสั้นลง เนาะเหลือแค่นี้ อ่ะ เหลือแค่นี้สูตรมันเลยหดสั้นลงเหลือแค่นี้อ่ะคราวนี้ มุมล่ะมุมก็เหมือนเดิมแทนแอลฟาใช่ไหมคะนะคะแอลฟาก็จะเท่ากับ arc tan นะคะซิกมา f y หารด้วยซิกมา f x จริงๆแล้วมันมีอะไรมันมีความ ยาวยุ่งเหยิงของสูตรเหมือนอันเนี้ยแต่ว่าอะไรลูกไซน์ตรงเนี้ยเออไซน์ของมุมตรงเนี้ยมันก็จะเป็นมุมเก้าสิบเพราะว่าซิกมา เอฟ เอ็กซ์ กับซิกมา เอฟ วาย อ่ะมันตั้งฉากกันใช่ไหมคะอ่าพอไซน์เก้าสิบนักเรียนกดเครื่องคิดเลขนะคะปุ่ม ปุ่มไซน์ตรงนี้เนาะตาก็ไม่ค่อยดีครูอ่ะไซน์ เออไซน์เท่าไหร่ ไซน์เก้าสิบเนี่ยไซน์เก้าสิบเท่ากับไซน์เก้าสิบมันจะมีค่าเท่ากับหนึ่งใช่ไหมคะพอไซน์เก้าสิบตรงเนี้ยมันมีค่าเท่ากับหนึ่ง ตรงเนี้ยไซน์เก้าสิบ มีค่าเท่ากับหนึ่งไอ้ตรงเนี้ย เอฟ สองคูณหนึ่งมันก็เลยเหลือ เอฟ สองใช่ไหมคะส่วนไอ้ตรงข้างหลังตรงนี้ cos เก้าสิบอ่า cos เก้าสิบองศามีค่าเท่ากับศูนย์ไอ้ตรงเนี้ยมันก็เลยหายไปสุดท้ายมันก็คือ เอฟ สอง หารเหลือแค่ เอฟ สอง หารด้วย เอฟ หนึ่ง ซึ่งในที่เนี้ย เอฟ สอง มันก็คืออะไรคะมันคือซิกมา เอฟ วาย ส่วน เอฟ หนึ่ง มันก็คือซิกมา F อะไรลูกซิกมา เอฟ เอ็กซ์ นะคะมันก็เลยกลายเป็นแบบนี้อ่ะนะคราวนี้พอเราย้อนย้อนย้อนกลับไปดู อ่าที่สูตรตะกี้ปุ๊บเนี่ยมันก็จะเป็นไงลูกมันก็จะเหลือแค่สูตรสั้นๆใช่ไหม อ่าแอลฟาก็จะเท่ากับอะไรคะแอลฟา ก็จะเท่ากับ ค่ะ โอ้นะ ไม่ไปซะแล้วอ่ะ อ่ะเอา cursor ไว้ตรงนี้ก่อน นะคะ อ่ะ ล็อกหน้าจอไปแล้วเรียบร้อยอ่ะ อ่ะ คราวนี้สุดท้ายเนี่ยมันก็คือจะเหลือแค่ สูตรว่าอะไรสูตรก็จะเหลือแค่ เดี๋ยวปุ๊บเปิดใหม่ ปิด ตัวนี้ save อ่ะเปิดใหม่สักครู่นะยังไม่ยังไม่ค่อยจะเป็นเท่าไหร่นะคะ low tech low technology นะคะ low technology อ่ะ มาตรงนี้นะคะมันก็จะได้ว่า อ่า เนี่ย เนาะ เหลือแค่ซิกมา เอฟ เอ็กซ์ กับซิกมา เอฟ วาย แค่สองแรงเท่านั้นเนาะเป็นตามนี้นะคะ อัลฟาก็จะเท่ากับ arc tan ซิกมา เอฟ วาย หารด้วยซิกมา เอฟ เอ็กซ์ แบบนี้ ซึ่ง มาดูตัวอย่างซิกรณีที่มีแรงหลายๆแรงมากระทำต่อวัตถุอย่างเช่นตัวอย่าง สองจุดแปด เนาะ ใครได้หนังสือแล้วก็จะมีตัวอย่างที่ สองจุดแปด เนี่ยอยู่เนาะเขาบอกว่า เอฟ หนึ่ง เนี่ยเท่ากับ ห้า นิวตันนะ เอฟ หนึ่ง เท่ากับ ห้า นิวตัน เอฟ สอง เท่ากับ แปด นิวตันนี่ เอฟ สอง อยู่ตรงนี้สีเขียวและ เอฟ สาม เท่ากับ สาม นิวตันคือสีแดงถามว่าถ้าเกิดเนี่ยมีแรงสามแรงเนี่ยมากระทำต่อวัตถุแล้วอะแรงลัพธ์อะก็คือผลรวมของแรงทั้งหมดมันจะเป็นเท่าไหร่ถ้าสมมุติว่าวัตถุอยู่ที่ตรงจุดกึ่งกลางเนี่ยตรงจุดตัดแกน x แกน y ตรงเนี้ยมันจะไปทางไหนวัตถุมันจะขยับไปทางไหนนั่นก็คือเราจะต้องใช้กรณีที่สี่เมื่อตะกี้เนี่ยแหละค่ะที่เป็นเรื่องของการแยกแรงออกมา ก็คือมาดู เอฟ หนึ่ง ก่อนใช่ไหม เอฟ หนึ่ง นะคะทำมุม หกสิบ องศากับแนวแกน x เพราะฉะนั้น เอฟ หนึ่ง เอ็กซ์ นักเรียนว่าเป็นอะไร เอฟ หนึ่ง คูณด้วยอะไร cos หรือ sin เอฟ หนึ่ง ทำมุม หกสิบ องศากับแนวแกน x เพราะฉะนั้น เอฟ หนึ่ง เอ็กซ์ เนี่ยจะเป็น เอฟ หนึ่ง คูณด้วยอะไรคะ cos หรือ sin หกสิบ
คอร์สป่ะครับ
เออ cos ปะครับใช่ก็คืออาจจะยังลังเลอยู่ถูกต้องคูณด้วย cos หกสิบดังนั้น เอฟ หนึ่ง วาย เนี่ยแกนย่อยที่เหลือ เอฟ หนึ่ง วาย ก็จะเป็น เอฟ หนึ่ง คูณด้วย sin เห็นไหมเนี่ยเห็นไหม เอฟ หนึ่ง เอ็กซ์ ก็จะเป็น เอฟ หนึ่ง คูณด้วย cos ใช่ไหมห้าคูณ cos หกสิบ cos หกสิบ ศูนย์จุดห้า ก็ได้ สองจุดห้า เป็นบวกเพราะว่ามันไปทางขวา ส่วน เอฟ หนึ่ง วาย ก็เป็น เอฟ หนึ่ง คูณกับ sin หกสิบ sin หกสิบ มีค่า ศูนย์จุดแปดหกหก คูณ ห้า ก็ได้ สี่จุดสามสาม ทั้งสองอันนี้มีค่าเป็นบวกเพราะว่าอะไรคะ เพราะว่ามันไป มันอยู่ทางขวาใช่ไหมเลยเป็นบวก ส่วน เอฟ หนึ่ง วาย ก็อยู่ด้านบนเลยเป็นบวก คราวนี้ต่อไปมาดู เอฟ สอง เนี่ย เอฟ สอง มันทำมุม เจ็ดสิบ องศา ใช่ไหม เจ็ดสิบ องศากับแกน y อย่างนี้ เอฟ สอง สอง เอ็กซ์ จะคูณด้วย cos หรือว่าจะคูณด้วย sin F สอง เอ็กซ์ เนี่ย F สอง เอ็กซ์ จะคูณด้วย cos หรือ sin คะ ฮัลโหล F สอง ทำมุม เจ็ดสิบ องศากับแกน y ดังนั้นเมื่อแยกแรง F สอง ไปอยู่ในแนวแกน x จะได้ F สอง เอ็กซ์ นักเรียนว่า F สอง เอ็กซ์ จะมีค่าเท่ากับ F สอง คูณด้วย cos หรือ sin เจ็ดสิบคะ อืม
ไซน์เจ็ดสิบครับ
sin เจ็ดสิบ ถูกต้อง ดังนั้น F สอง y ก็จะเป็นฝ่ายคูณด้วย cos ไปนะคะ แล้วนักเรียนว่า F สอง เอ็กซ์ อ่ะเป็นบวกหรือเป็นลบ มันมาขวาเป็นบวกหรือลบ
เป็นบวกครับ
บวก ส่วน F สอง y นักเรียนว่าเป็นบวกหรือลบ
ลบครับ
เป็นลบถูกต้องขอบคุณมากนะคะ คนที่ตอบถูก นั่นก็คือเนี่ยจะเป็นตามนี้เห็นไหม F สอง เอ็กซ์ ก็จะเท่ากับ F สอง คูณ sin เจ็ดสิบ sin เจ็ดสิบ มีค่า ศูนย์จุดเก้าสี่ คูณ แปด เข้าไปได้ เจ็ดจุดห้าสอง นิวตันนะคะ ส่วนเจ้า F สอง ตรงนี้ อันนี้ครูเขียนผิดนะ จะต้องเป็นลบอะไร ลบแปดเนาะ ลบแปดคูณ cos เจ็ดสิบ ลบแปดคูณ ศูนย์จุดสามสี่ ก็ได้ลบ สองจุดเจ็ดสอง คราวนี้เจ้า F สาม ย้อนกลับไปดู F สาม สีแดงเนาะ สีแดงนี่ทำมุม ห้าสิบสาม องศากับแกน x เพราะฉะนั้น F สาม เอ็กซ์ เนี่ย เจ้า F สาม เอ็กซ์ ก็เลยมีค่าเท่ากับ F สาม คูณด้วย cos ห้าสิบสาม ส่วน F สาม y ก็จะเป็น F สาม คูณด้วย sin ห้าสิบสาม F สาม เอ็กซ์ ไปมันไปทางซ้ายจะมีค่าติดลบ ส่วน F สาม y ขึ้นข้างบนก็เลยมีค่าเป็นบวกนะคะ ก็เป็นที่มาของตรงนี้ตามในหนังสือเลยใช่ไหมลบสามคูณ cos ห้าสิบสาม cos ห้าสิบสาม เท่ากับ ศูนย์จุดหก ศูนย์จุดหก คูณลบสามก็ได้ลบ หนึ่งจุดแปด F สาม y ก็เป็น F สาม คูณด้วย sin ใช่ไหมนะ เพราะว่าแกนหนึ่งเป็นคูณ cos ไปแล้ว แกนที่เหลือเนี่ยจะต้องคูณ sin ใช่ไหม sin ห้าสิบสาม sin ห้าสิบสาม มีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดแปด นะคะ ศูนย์จุดแปด ก็ได้ สองจุดสี่ นิวตัน จากนั้นเห็นไหมหาผลรวมในแต่ละแนวแกนนะคะ ก็คือแกน x กับแกน y แกน x ก็เป็น อ่า ถ้าขึ้นบนก็เป็นบวก สองจุดห้า บวก เจ็ดจุดห้าสอง ไอ้นี่ลงล่างมันก็เลยเป็น เอ้ยโทษ แกน x อะมันเป็นซ้ายขวา ถ้าไปขวาก็เป็นบวก ถ้าไปซ้ายก็เป็นลบใช่ไหม เพราะฉะนั้นซิกมา เอฟ เอ็กซ์ ผลรวมในแนวแกน x เป็น แปดจุดสองสอง ผลรวมในแนวแกน y ล่ะ ใครขึ้นบนเป็นบวก ใครลงล่างเป็นลบ เห็นไหม ไอ้ตัวนี้มันลงล่างก็เลยเป็นลบ สองจุดเจ็ดสอง ได้ผลลัพธ์ออกมา สี่จุดศูนย์หนึ่ง นิวตันนะคะ จากนั้นก็เอามาสร้างเป็นรูป เห็นไหม สร้างเป็นรูปแบบนี้เพื่อหาขนาดทิศทางของแรงลัพธ์จริงๆแล้วเนี่ยรูปนะมันจะต้องทำไมคะรูปนี้มันจะต้องมาอย่างนี้เออหางต่อหัวใช่ไหมซิกมา เอฟ วาย เนี่ยเออเอามาหางต่อหัวแบบนี้นะก็จะได้เป็นอะไรคะก็จะได้เป็นแรงผลลัพธ์เนี่ยเจ้า R สีแดงตัวเนี้ยนะคะนี่คือ R นะคะที่เราจะต้องคำนวณหาขนาดความยาวแล้วก็มุมแอลฟาตามสูตรเนาะอ่ะวันนี้ เอากลับเอากลับที่เดิมไปก่อน เอากลับที่เดิม เอากลับที่เดิมก่อน นะอันนี้เขาเรียกว่าทฤษฎีเข้าสู่ทฤษฎีโคไซน์ใช่ไหมอ่ะ นะก็ R R เวกเตอร์ผลลัพธ์ก็จะเท่ากับซิกมา เอฟ เอ็กซ์ กำลังสองบวกซิกมา เอฟ วาย กำลังสองเห็นไหม แปดจุดสองสอง ยกกำลังสองบวก สี่จุดศูนย์หนึ่ง ยกกำลังสองบวกเลขกันถอดรูทออกมาก็ได้แรงลัพธ์เท่ากับ เก้าจุดหนึ่งสี่หก นิวตันนะคะ ส่วนมุมแอลฟาก็เอาซิกมา เอฟ วาย มาหารซิกมา เอฟ เอ็กซ์ ใช่ไหมซิกมา เอฟ วาย มันได้ สี่จุด ศูนย์หนึ่ง ใช่ไหมคะแล้วก็หารด้วยซิกมา เอฟ เอ็กซ์ แปดจุดสองสอง เนี่ยหารกันได้ผลหารเท่ากับ ศูนย์จุดสี่เก้า นะก็อาจจะไปเปิดภาคผนวกในหนังสือข้างหลังก็ได้หาตัวเลข ศูนย์จุดสี่เก้า ให้เจอแล้วก็ดูในช่องแทนมันก็จะได้ค่ามุมออกมานะคะ ยี่สิบหก จุดหนึ่งศูนย์ นั่นคือแปลว่าเจ้ามุมแอลฟาเนี่ยมันคือมุมที่เวกเตอร์ผลลัพธ์อะเวกเตอร์ผลลัพธ์อะนะคะทำมุมกับเวกเตอร์ตัวแรกนั่นเองเวกเตอร์ตัวแรกก็คือซิกมา เอฟ เอ็กซ์ นะคะก็ได้ออกมา เก้าจุดหนึ่งสี่หก นิวตันและทำมุม ยี่สิบหกจุดหนึ่งศูนย์ กับแกน x คราวนี้จากคราวที่แล้วเนี่ยที่ครูให้นักเรียนทำโจทย์เกี่ยวกับเครนยกของใช่ไหมคะมันก็คือเป็นไปตามกฎการเคลื่อนที่ของนิวตันเนี่ยแหละเนาะที่ครูอธิบายไปแล้วใช่ไหมคะเมื่อวันจันทร์ว่ามันมีอยู่ด้วยกันสามข้อนะคะถ้าเกิดแรงที่มากระทำเนี่ยหาแรงผลลัพธ์เนี่ยซิกมา F มันเท่ากับศูนย์ ถ้าซิกมา F น่ะมันเท่ากับศูนย์ก็แปลว่าอะไรแปลว่า กฎของความเฉื่อยวัตถุก็จะยังรักษาสภาพเดิมของการเคลื่อนที่ไปตลอดจนกว่าจะมีแรงผลลัพธ์ที่มันไม่เป็นศูนย์มากระทำวัตถุมันถึงจะขยับหรือมีการเปลี่ยนแปลงการเคลื่อนที่นะคะซึ่งมันก็เหมือนกับข้อแรกที่เครนหยุดนิ่งใช่ไหม T กับ W เป็นไงกันลูกมีค่าเท่ากันมันก็เลยหักล้างกันหมดเหลือศูนย์นะคะ คราวนี้พอมาข้อขอไข่คอควายเนี่ยเขาบอกวัตถุจะเคลื่อนที่ขึ้นด้วยความเร่ง หนึ่งจุดสอง และนั่นคือหมายความว่า แรงอ่ะมันต้องหักล้างกันไม่หมด แรง T แรงตึงเนี่ยมันชนะ มันก็เลยดึงขึ้นใช่ไหมซิกมา F ก็คือ T ลบ W ตามที่นักเรียนทำโจทย์ไป เท่ากับ M ก็คือมวลของวัตถุในที่นี้ก็คือเครนที่จะยก หกพัน กิโลกรัมใช่ไหมคูณค่า A คือความเร่งของระบบ มันก็ขึ้นไปนะคะอ่าแบบนั้น ซึ่งตามภาพนี้อ่ะอย่างกรณีเนี้ยมีแรงสามแรงมากระทำนะ เอฟ หนึ่ง ยี่สิบ นิวตัน เอฟ สอง ร้อย นิวตัน แล้วก็มีแรงเสียดทานระหว่างพื้นผิวอีกสิบ นิวตัน อย่างนี้แรงผลลัพธ์ก็คือร้อยหักลบด้วยยี่สิบแล้วก็หักลบด้วยอะไรหักลบด้วยสิบใช่ไหมคะมันก็เหลือเจ็ดสิบ นิวตันที่จะทำให้เกิดความเร่งของระบบเนี่ยเคลื่อนที่ไปทางไหนคะเคลื่อนที่ไปทางขวามือ นะอ่าและกฎการเคลื่อนที่ข้อที่สามบางทีเนี่ยการเคลื่อนที่มันอาจจะไม่ได้เกิดจากแรงแรกที่มากระทำนะคะมันมันอาจจะเกิดแรงสะท้อนแรงโต้กลับก็ได้ซึ่งกฎข้อที่สามเนี่ยก็เป็นกฎเรื่องของเมื่อมีแรงกิริยามากระทำต่อวัตถุนะคะมี action force มากระทำนะคะก็จะมี reaction force โต้กลับในทิศทางตรงกันข้ามด้วยขนาดของแรงที่ทำไมกันเท่ากันเนี่ยค่ะ action เท่ากับ reaction แต่มีเครื่องหมายลบเพื่อแสดงให้รู้ว่าทิศทางมันทำไมกันคะสวนทางกันอย่างเช่นนักกีฬาว่ายน้ำถีบขอบสระด้วย action เข้าไป ใช่ไหมปรากฏว่าเขาเคลื่อนที่ไปอีกทางหนึ่งเพราะอะไรไม่ได้เป็นเพราะแรง action แต่เป็นเพราะ reaction ที่โต้กลับมานั่นเองหรือจรวดขึ้นสู่ท้องฟ้าได้ก็เพราะแรงกิริยาในตอนแรกเนี่ยแรงดันไอความร้อนนะมันดันลงล่างมันก็ทำให้เกิดแรงโต้กลับในทิศเคลื่อนที่ขึ้นข้างบน หรือการตอกตะปูด้วยค้อนทำไมค้อนเด้งกลับเพราะว่าตะปูก็มี reaction เหมือนกันคราวนี้มันทำให้ระบบเคลื่อนที่เนี่ย ค้อนกระเด้งกลับด้วยความเร่งเท่าไหร่หรืออย่างยิงปืนออกไปเนี่ยสปริงเนาะข้างในมันมีมันสะท้อนกลับเนี่ยเออ นักกายภาพนักเขาเรียกอะไรนะนักวิทยาศาสตร์การกีฬาก็จะต้องดูแล้วว่าเออมันจะส่งผลต่อกล้ามเนื้อแขนอะไรยังไงไหมการดีดกลับการสะท้อนกลับแบบนั้นนะคะเดี๋ยวนี้จึงมีเขาเรียกวิทยาศาสตร์การกีฬาเกิดขึ้นอ่าคราวนี้จากตัวอย่าง สองจุดแปด ที่เราคำนวณซิกมา F ได้ออกมาว่าเท่ากับ เก้าจุดหนึ่งสี่หก ใช่ไหมถ้าเกิดว่าไอ้ตรงจุดกึ่งกลางของระบบเมื่อตะกี้เนี่ย จุดกึ่งกลางของระบบของภาพเมื่อตะกี้เนี่ยถ้าสมมุติว่าเนี่ยนะไอ้ตรงจุดกึ่งกลางตรงเนี้ยมันมีวัตถุมวลห้ากิโลกรัมอยู่ถามว่ามันจะเคลื่อนที่ไปด้วยแรงเท่าไหร่ ใช่ไหมก็จากสูตรซิกมา F เท่ากับ เอ็ม เอ ทำไมใช้สูตรนี้ล่ะก็เพราะซิกมา F มันไม่เท่ากับศูนย์ไงนะคะอ่าซิกมา F ก็แทนด้วย เก้าจุด หนึ่งสี่หก คูณด้วย m ห้ากิโล แล้วก็คูณด้วย a ใช่ไหมจะหา a ก็ย้ายห้าไปทำไมคะ ย้ายห้าไปหารก็ได้ความเร่งออกมาเท่ากับ หนึ่งจุดแปดสาม เมตรต่อวินาที ยกกำลังสอง นะคะ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างของการนำกฎการเคลื่อนที่ของนิวตัน แล้วการหาแรงลัพธ์ในกรณีที่มีแรงหลายๆแรงมากระทำต่อวัตถุ มาบูรณาการเข้าด้วยกันเนาะ อย่างอันนี้ครูอธิบายไปแล้วเรื่องลิฟต์เรื่องเครนอะไรต่างๆใช่ไหมหรือลังไม้เนี่ยถลายลงมาเห็นไหมมันมีแรง